ก็ มามาพิซซ่ามา อุ้ยพิซซ่า แล้วก็เอาสักนาฬิกาอุ้ย อุ้ยของเต็มอีกแล้ว เออเอาไปรีบไปรีบไป อุ้ยอีกแล้ว ตำรวจครับ ตำรวจแป๊บ ตำรวจมาอีกแล้ว นะ อ๋อนี่มันอีกหลังเนี่ย <coughs> โอเค ทางไหนนะ โอเคเจอละ มา โอเค อัปเกรดเดี๋ยวไปขายกัน <coughs> หาพี่คนนี้ อุ้ยโอ้โหของเต็มเร็วมากเลยอะทีวีกินกินพื้นที่เยอะมากเลยอะ มา มีอะไรอีกเนี่ย โอเคกระเป๋า โอเค lockpick มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาไปบ้านต่อไปกันดีกว่ามามาเดี๋ยวต้องอัปเกรด lockpick กัน ไปขโมยเอาเอาอัปเกรด lockpick กัน นะโอเค ตรงนั้นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะผมว่าไปบ้านดีกว่า รู้สึกว่าบ้านอ่ะมันมีอะไรที่มันเยอะกว่าน่าสนใจกว่า นะครับ เข้าไปเลยมา มีของใหม่ไหม ไม้หมดเลยไม้หมดเลย เนี่ยเอาไม้หมดเลย โอ้เหมือนทิ้งไม่ได้นะไปไปขายก่อน เดี๋ยวเราต้องเอาเจ็ดร้อยห้าสิบนะไปปลดล็อกอันใหม่นะ ไป มาแล้วถึงบ้านแล้วไป เลยก็พี่เอาของมาขายอุ้ยสี่สิบบาทขนาดที่ช่วยที่ช่วยเนี่ย โอ้โหสุดยอด โอเค ไปละ เพิ่มทิชชู่ก่อนดีกว่า ทิชชู่อยู่ตรงไหนนะอ๋อไม่ใช่หลังนี้นะใช่หลังนี้ มานาหมดรอมานาเพิ่มแบบ เออหลังนี้หลังนี้หลังนี้ <coughs> พี่เช็คทิชชู่ป่ะพี่อ่ะ เอาทิชชู่แป๊บ นี่ โอเค ไป เอาแล้วเมาส์เป็นไรเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหม พิซซ่าเหรอเศษพิซซ่าเหรอ อุ้ยกดไม่ได้ พี่เขาเอ้าอยู่คนละฝั่งก็ไม่เห็นโอ้โห สุดยอดแห่งความโอ้ยตกใจเพื่อนเพื่อนทำไรอะ พี่เข้ามาตรงหน้าต่างนะ ยืนมองแล้วก็ไปคืออะไรครับพี่พี่พี่ไม่สังพี่ไม่สังเกตเลยเหรอ ครับพี่พี่ครับ มาเปล่า ห้องนู้นคือห้องอะไรอ่ะ อุ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ผมจะก็จะตัดเสียงตรงนั้นไปนะครับ เดี๋ยวเจอทีวีนะครับ พิซซ่าก่อน ของดี สวยเต็มพอดีทุกอย่างไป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  เร็วเร็วเร็ว ยังไงไม่รู้แต่ผมไปละ ได้พิซซ่ากับ เอ้า โอเคได้พิซซ่ากับทีวีก็พอใจละจบ มะนาวช้ามากเลยอะ ไปดีกว่า เจอของดีแล้วหูยสุดยอด เก้าสิบแล้วมา เตรียมตัวนะทุกคน เตรียมตัวนะครับอัปเกรดนะเตรียมตัวนะครับ เปียงหรือว่าหนึ่งพลิกล็อก เตรียมตัวนะครับ เนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เอ้ย ต้องล็อกด้วย เอ้ย สวย เป็นการอะไรที่ดีมากเลยอะเอ้ย เอ้ย เท่ดีอะ กี่คนหรือเปล่า ที่นี่น่าจะมีสองคนหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่หนึ่งดาวเลยนะตำรวจอะว่านะ ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เปิดทุกบ้านกัน เปิดทุกบ้านกัน เช็คก่อน เช็ค เช็คสถานที่กัน มีทางไปอีกหรือเปล่า เหมือนจะมีนะทางไปอะเอ้ย อะไรอะ ที่ใหม่เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ อืม หรือว่ายังไม่อัปเดต เพราะมันเป็นเบต้าอยู่ อุ้ย ห้องใหญ่ดีอะ เอ้ย เอาแล้วยังไง ของดีเหมือนจะเยอะนะ เปิดทุกที่กัน อุ้ย มาว่ะ อุ้ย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 ยังไง ยังไง พี่ พี่ อุ้ย ของใหม่ ขอโดหนึ่งชิ้นหรือกันนะครับพี่ มีอีกหรือเปล่า เอ้ย อันนั้นอะไรอะ ส้มๆไกลๆอะ พิซซ่าหรือเปล่า ลองมาดูซิ พี่เขาไม่อยู่แล้วอะ อ๋อ สมุด นี่คืออะไร ไฟฉายมีไม่ใช้อีก อ๋อ ห้อง ห้องนี้ ห้องนี้ โอเค ดูว่ามีของใหม่หรือเปล่านะ เปิดหน้าต่างแป๊บ เช็คของก่อน เปิดให้หมด ห้องน้ำชอบมีของใหม่เยอะ ต้อง ต้องลองดู นี่ไง อุ๊ย อีกแล้ว สวย อุ๊ย ออกไป สวย โอ้ย โดนอีกแล้ว นี่เหรอ โอ้โห ตำรวจจมดิน ตำรวจจมดิน โอเค อีกสิบวิ ทันอยู่ อุ้ย ตำรวจ เข้าบ้านเหรอ ใช่ไหม โอเค สวย อุ้ย ตำรวจเห็นเหรอ เห็นก็วิ่งสิ อ๋อ หายไปแล้ว โอเค เกือบแล้ว โอ้ นึกว่าจะทันนะเมื่อกี้ ไม่ทันนะครับ เห็นกำลังโด้เลยดิ เออ ได้สามอันอย่างเองอะ ขออีก ขออีกเยอะ ขออีกหน่อยๆ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะห้องเนี้ย เหมือนจะไม่มีนะ รู้สึกแล้ว อันนู้นน่าสนใจนะ เขาทำ พี่เขาทำอะไรอะ ดูพี่เขาก่อน พี่ทำอะไรอยู่ ต้องรอพี่ออกไปจากห้องนี้ก่อน ไหนดูซิ อันนี้เขา อ๋อ ก็ไม่เป็นไร เอามาก่อน รู้สึกว่ามันใหญ่ดี น่าจะแพง ต้องไปอาหารอะไรขายที่มันดีๆหน่อยนะ ตอนเนี้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลองดูแล้ว อยู่เปล่า เอามาก่อนหรือกัน เอามาก่อนหรือกัน อีกสองอย่างมา ไม่มีคนมาด้วยเลยอ่ะ เหมือนผมจะมาคนเดียวนะเนี่ย เออ น่าจะมาแค่คนเดียวเนี่ย โอเค พอ เต็มแล้ว ของไม่น่าได้แล้วที่เหลือเนี่ย ไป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 โอเคนะ คือผมปลดล็อกอันนึงอันหนึ่งได้แล้ว แต่ผมต้องดูก่อนว่าปลดล็อกอันที่สองใช้เงินเท่าไหร่ พิกเราเลยไปอุ้ยสองพันแปด สองพันแปด ล็อกพิกสองพันแปดอุ้ยแพงอะ แพงอะ ทำไงดีวะ อัปเกรดกระเป๋าก่อนได้ไหม เดี๋ยวไป ไปหาที่ขโมยดีๆแป๊บ ตอนนี้เหมือนจะมีผมคนเดียวอยู่ใน map นะ map คือมันเหมือนจะมีกระแสแค่แป๊บเดียว แต่ผมไม่ได้มาดูนะเกมนะ ไม่เห็นนะ นะครับผม โอเคมา ตอนนี้ก็ ไม่มีของเลยอะตู้เสื้อผ้ามีไหมอะเอาเอาเอาของกากๆมาก่อนแล้วกัน พี่พี่เขาอยู่ไหน หยิบหยิบมาให้หมดเลย มายัง อุ้ยกลัวเนี่ย เดี๋ยวหาสถานที่แป๊บ อ๋ออยู่นี่ มีพิซซ่าหรือเปล่า พิซซ่า พิซซ่ามา โอเค ครบพอดี ไปแล้ว ไปดีกว่านะครับ มา ไปขายกันมา ก็ใช้ได้นะเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่นะ เขาบอกอะไรอะ Predicate it will Predicate it I will buy anything except of ya จำอ่านไม่ออกนะครับ จำไม่ได้นะ โอเค โอเค เอาเป็นว่า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม อ่า โอเค มาเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ